คำตาโตเลยพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องอีสานกินแซ่บมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้แซ่บๆ นัวๆ กับเมนูแซ่บๆ นะจ๊ะพี่น้องจ้า สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนำนะจ๊ะพี่น้องจ้า มื้อนี้แมวมีแนวเมนูแซ่บๆ มานำเสนอนะจ๊ะพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาน้ำลายไหลนะจ๊ะ เว้าบ่ถ่องเนาะ <laughs> มื้อนี้มีลาบลิ้นหมูเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ทั่วสิหาได้เนาะจ้ะพี่น้อง ถ้ามีเข้ามามันก็บ่ฮู้ว่าฝรั่งเพิ่นกินบ่เนาะ แต่ว่าก็มีขายเนาะพี่น้องจ้า แต่ว่ามันก็ค่อนข้างสิหายาก เฮาไปยามใดถ้าพ้อเฮาก็ฟ้าวเอาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า และการแมวก็เลยเอามาลาบสู่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็สิมีอันกระติกข้าวยักษ์พี่น้องจ้า แม่ย่าให้มา แมวอันไปร้านไทยก็บ่มี มีแต่อันน้อยๆ ผักแกล้มของเฮาเนาะจ้ะ ก็สิมีเชียวเดอร์เนาะจ้ะ มีสลัดนิดนึงเนาะจ้ะ ก็มีวิตโลฟเจ้าเก่าเนาะจ้ะ อันนี้ก็เหลือกินรอบก่อนจนเขียวแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ก็สิมีไอ้หัวหอมเนาะจ้ะ บักนาว เพื่อขาดเพื่อเหลือ <laughs> นี่ล่ะจ้ะ มีแค่นี้ล่ะ มาจ้ะ มาบ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้ะ กินนำกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวก็สิตักข้าวก่อนเนาะพี่น้อง ฮ้อนๆ โอ้ย ฮ้อนๆ นี่เห็นบ่ ฮ้อนๆ ห่วยๆ เลยจ้ะ มา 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 มากินนำกันเลยจ้ะ ลูกอะหยอกกัน หยอกกันดีๆ ลูกเฮียนนี่ เฮียนพวกเจ้าอันมีเด็กน้อยเป็นคือกันบ่ <laughs> หยอกกันดีคัก ลูกเฮียนนี่ ฮ้อนค่ะ ข้าวฮ้อนๆ มา บ่เว้าหลายเนาะจ้ะ กินรวดจวดอย่างเดียว ได้หัวหมู เอ้ย <laughs> ได้ลิ้นหมูมาสอง รอบหน้าอันสิอันยำให้กิน ชอบ เราจะลูกโดด ลูกโดดมื้อนี้หน่วยน้อยๆ บ่ได้กินโดนแล้วจ้ะ กับเมนูลิ้นหมู ทั้งลูกสาว หอมข้าวคั่ว โดดเขียว สุดยอดเลย ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ลูกเสียงดังแฮง มากินโลด กินสด ต้วยเลยจ้ะ ต้วย คุยคำใหญ่ๆ เนาะจ้ะ ข้าวเหนียว เหนียวดี แซ่บแซ่บ บ่ได้กินตลอดเด้อจ้ะ ลิ้นหมูนี่หากินยาก คำตาโตเลยพี่น้อง อิ่มแล้วจ้า อิ่มแล้ว ลงเวทีได้นะพี่น้องจ้า ถืกลูกโดด ลูกสุดท้าย ขึ้นหูวีวีเลยพี่น้องจ้า สำหรับลาบลิ้นหมูเนาะจ้าพี่น้องจ้า หากินยาก เมนูแปลกพิสดารสำหรับฝรั่งเนาะจ้า เขาสิว่ากินอีหยังแปลกๆ <laughs> แต่ลูกเฮียนนี่กับผัวเฮียนนี่บ่กินเนาะจ้ะ มีกินแมวผู้เดียว มันก็หายากเนาะจ้ะพี่น้องจ้า โดนๆ เฮาจั่งได้กินเทื่อหนึ่งเนาะ เขา ถ้าร้านบ่เอามา เฮามองเห็นบ่ทันก็เบิดคือกันเด้อจ้ะ ก็บ่ฮู้ว่าฝรั่งกินบ่เนาะ แต่ว่าต้องญาติกับฝรั่งเนาะ ของสิเอามาคือเขาไปให้อันหมาก็บ่จักเนาะ <laughs> เอาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งๆ เนี่ยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ จ้า จั่งพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะจ้า บ๊ายบายจ้า